皆さんこんにちは。今日は楽しいタイ語กับ Keaw先生の教室ですนะคะ今日は何か勉強したいですか？
はい、先生、今日はタイ人のお友達のお誕生日です。あの、誕生日おめでとうをタイ語で言いたいのですが、何と言えばいいか教えてください。
โอเคค่ะ今日は誕生日のお祝いの話勉強しましょう。โอเคค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ โอเคค่ะ今日は誕生日の話を勉強しましょうนะคะ誕生日ภาษาไทยพูดว่าวันเกิด วันเกิด
One good.
โอเคค่ะโอทันโจบิโอเมเดโตภาษาไทยพูดว่าวันอ่ะสุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้มีความสุขมากๆ
ขอให้มีความสุขมาก
どういう意味ですか？
ๆと幸せがたくさんありますように。
はい。ขอให้はようにนะคะโอ祝い時โอเค ต่อไปค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
どういう意味ですか？
健康でいられますように。
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ขอให้ร่ำรวย ขอให้ร่ำรวย
ขอให้ร่ำรวย
それはどういう意味ですか？
えっと、お金持ちになれますように。
そうですね。ภาษาไทยนะคะ ร่ำรวยแปลว่าโอ金持ちのいう意味ですนะคะ ต่อไปちょっと友人とか、はい、友達とか独身な人にมีแฟนเร็วๆ แฟนว่า彼氏彼女独身な人だけนะคะ ขอให้มีแฟนเร็วๆ ขอให้มีแฟนเร็วๆ
ขอให้มีแฟนเร็วๆ
โอเคค่ะどういう意味ですか？
と恋人が早くできますように。
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ子供が欲しい人นะคะ ขอให้มีลูกเร็วๆ ขอให้มีลูกเร็วๆ
ขอให้มีลูกเร็วๆ
โอเคค่ะどういう意味ですか
子供が早くできますように。
โอเคค่ะ今日はここまでนะคะ生徒さん質問ありますか
はい。えっと、先生、誕生日プレゼントはタイ語で何と言えばいいですか？
ああ、そうですね。先生忘れたนะคะ誕生日のプレゼントภาษาไทยพูดว่าของขวัญนะคะ
ของขวัญ
ของขวัญ ของขวัญ
ของขวัญ
ของ
ของ
ขวัญ
ขวัญ
はいของขวัญは本当はプレゼント。でも誕生日もプラスお願いします。ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิด
วันเกิดはいはい誕生日のプレゼントはของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิด
วันเกิด โอเคค่ะ今日はここまでนะคะタイ語を勉強したい人は Tls Thonglor 校に来てください。いつもお待ちしております。ありがとうございます。ขอบคุณค่ะ。